เปลี่ยนห้าใบ
เด็กแม่งไม่เคยรักเลยว่ะ
เปลี่ยนเป็นยูเนียนเลยคนนี้
เด็กเด็กแม่งไม่เคยรักเราเลยว่ะทำไงดีวะเนี่ย
อย่างแย่
เราไปเล่นเลวิดาสเพื่อจะเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยบ้าง
What หยุดเขาต้องนา
เข้า turn จวด
เทิร์นจัวนะ
อืม
ตูรู
ฮะ พี่ก่อน
ผมสิบเก้านะ
คนนั้นสิบเก้า
เอาโทษโทษโทษ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่าเนี่ยพลาดละ
โกงที่หายอ่ะ
โอเค เข้า turn จวดไปแล้ว
อืม
ทิ้งคีให้ด้วย
อุ้ย
อี
วัชปาด้า เขาจะเอาไปบอก
ตีเลย
ไม่น่ารักเลย
โอกาส
ฟอนต์โอ้ยผ่านเลย
พีจี ตูรู
เอจี้ชาสามเอจี้อาจารย์เทียม
เฮ้ย ลืม Energy Generator
เฮ้ย
เซต
หน่วย หน่วยเคลื่อนที่ เฮ้ยเขาเขาเขาคว่ำไปเขาเขาคว่ำไปในรายการโชว์เลยแบบรายการนะรายการนะ
ทิ้งแวน เปิดห้า
ดีไม่มีโซเฟีย
เอายูท
ไม่งั้นก็ใส่ไปแล้ว
โอ้ย
โฟดาโดลิกดบาร์
ว่าอาโก้อาโก้
เฮ้ย โถม
สับเด็กตลอดไปครับ เปิดห้าสับเด็กตลอดไปครับผม โฟเพนคิลเลอร์
อื้อหือโถม
หมื่น
ปล่อยก่อนเลย
หมื่นครับ
อยากกาดเหมือนกันนะ ถ้ามันกาดพออะเดี๋ยวนะแป๊บ
ขอหมื่นห้า
อืมเอาหมื่นห้าไป
โอ้วอนัทมาว้า
เกิน ถ้าได้วอลนัทอะ
ไอ้ข่าวล่าสุดประกาศใหญ่เจ้าหญิงองคา
สิบแปด เทคเพนคิลเลอร์ครับโซบัสหนึ่งจีไทยจวนหนึ่ง
เก้าตุลา
จบเทิร์น
ข่าวไม่ชัดเจนก็แบบ
ทิ้งนกยูงไลท์ชวาสปาดาเมื่อโดนไลท์ทับอะโซชาร์จสองใบ ถ้าชาร์จคีได้จั่ว
เอ้ย เขาเล็งเอาไว้นะ ที่แบบเขาทำได้ขนาดนี้เขาเล็งเอาไว้นะ
ใช่ ใช่แล้ว
อืม นี่คือทุกอย่างคือการจัดฉาก
นกน้อยเอ่อทิ้งใบหนึ่ง
ดูสองใบ
เจ้านกน้อยคอยบินสวรรค์ทำไมเด็กเขาหลู่จังวะ มีแต่ฟูอาร์ต
อันนี้เฟรมฟอยด้วย
ทิ้งสปาด้าเลย
เด็กเรานี่มัน
ไอ้บ้า
normal มัน มีแค่ PG ใบใบเดียวที่หรูแต่ว่ายูยูเอฟเอฟอาร์นี่อยู่กับเพื่อน
สองใบ โอเคหนึ่งใบขึ้นมืออีกใบเข้าโซ
เอ้ย อย่างละใบนะทัวร์สไปด้าคออย่างละใบนะ
เหี้ยเหี้ยอะไร
ปล่อยมันเถอะ โอ้โหมือ ตีเลย
โนกาด
ตีไอ้นู่น
อาจารย์แม่งใส่เล็กเล็กเกินสองใบเปล่าวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใส่ใบเดียว มันใส่ได้ใบเดียว
ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่
แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อด้วย
ไม่
โอ้ย
แพงทุกใบอ่ะ
อืม
เอาเถอะ
อ๋อมีมีมีถูกอยู่ใบ
ผ่านเลย
เอาเถอะ
หนึ่ง โลมะนาว
ที่ชาร์จสาม
โลมะนาวแพงถูกสุดตอนเนี้ย
ตัวหนึ่ง
ร้อยร้อยกว่าบาท
นี้คิไลเดอร์ vanguard สกิลครับที่บาสาม
แล้วก็นั่งยิ้ม
เก็บกระสอบขึ้นไปจากหลุมขึ้นมือ
ก็ใบเดิมตัวทับเกต
แย่ว่ะ
เขารู้อะ
กักลงกักแดมอย่างนี้ไม่น่ารักเลย
ค่อยๆเล่น
พี่ต้องโดนแล้วล่ะเราลิกตีครับ เทคบวกห้าพัน
หมื่นห้า
ใช่แล้ว บังกาโด
มาตัส
มืออย่างนี้หมื่นห้าก็กาดไม่อยู่
หมื่นห้าก็กาดไม่อยู่ อะไรวะหน้า
อ่ะหมื่น
หมื่นสาม vanguard เบา
หมื่นห้าขอสองลูก
เบาเบาสองหมื่น
ๆ วอลนัทหน่อยดิ วินได้เฟิร์สเช็คคิริคอลทิกเกอร์บวกหมื่น
คล้ายๆ เนี่ยเราไม่มาไม่กาเลยอะ
บวก
โอ้โห
เอ อบวกไหนดีวะ บวกนี่ดีกว่า บวกดาโดลิกดีกว่า ดีไหมนะ ขอคิดก่อนนะ
ไม่บอก
บวกดาโดลิกไป
นะ
เซคันเช็คเออไม่มีเดวูเดสที่บาร์สามลุกหนึ่งตัว บวกหมื่น
อืม
เย้ ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งดาโดลิกเนี่ยปรับได้
นั่ง แล้วก็นั่งยิ้ม
ไปยี่สิบสามได้เดียว
ปล่อย
โอ้โห เพิ่งมา
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
มันต้องคิดด้วยเหรอ
น่าเกลียดว่ะสองหมื่นว่ะ ก็ยังเข้าอยู่ดิอะไป ขอห้าพันแล้วลิกตีบวกอีกห้าพัน
สามห้า
สองคิก
ขอสองหมื่น
พี่จี
ก็เธอลา Youthberk Skyfall อาร์บิวเดี๋ยวโอฟอร์บายบาย ผ่านจ้า
จะรอดยังไง โจทย์โอ้โหเพิ่งมา
ห้อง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 
เอาไว้นี่เลยก็ได้มั้งเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นนู้นก็ว่าว่าว่ามันต้องตามอะไร
ทิ้งเลยเนี่ยไบโคสเตล่า ไล
บีมไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งหนาหรอกให้เขาเล่นเองเถอะ
เทค
ขอร้องแหละ
แล้วก็อ่าพี่ฟอนลงมาเขาจะบะ
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวหลายๆมันอะ
ไม่ใช่ ตัวไหนเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ย
เอามาจากโซอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าเป็นตัวหลายๆตัวไหนเป็นตัวหลายๆบ้างวะ
ดูสามใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้ง
เอาว่ะกูได้เท่แน่เลยตาหน้า
หนึ่งใบเข้าโซ เข้าไปนี่ครับอะลืม Energy Blast เริ่มที่หลังนี่หว่า
ใช่
โทษจะต้องมีหกแล้วก็บาร์ไปสาม
ถั่วต้ม
เอา Bico Stella หรือว่าคิเข้าโซ
เอ้ย
แล้วก็เอาหนึ่งตัวที่เกรดไม่เกิน vanguard ลงมา บนสนาม เราจะเอายุงทอง เอาไอ้นี่ อันนี้มาลงที่มือใบหนึ่ง
อืม
ดูสองใบ top
แถมอีกห้าพัน
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า soul ไป
ใบที่ขึ้นมือคือ critical
ไม่บอก
เฮ้ย
มันต้องเป็นในโซนแล้วแหละตอนนี้
ไม่ใช่เลยเขาจะไม่เอา ดูแป๊บ อือหือ
หรือสอง
ถ้าไม่ใช้ก็ ก็แย่ ใช้ก็แย่
เลย
เอออันนี้ต้อง soul blast ด้วยลืม soul blast ด้วย
อืม
เฮ้ยผมมีสองเหี้ย
คีย์ก็ไม่พอตัวก็ไม่พอ ถ้างั้นมันจะไม่ได้ได้ลุงนี้น่าจะโดนตีไปอีก
อืมอืม
โดนพีจีนว่าเล่นเลยอะ
อืม ต้องโยน สอง อะไรมันไม่ได้แล้วนี่หว่า หมด โอเค ช่างมัน ช่างมัน เราก็เล่นแค่นี้พอ เล่นแค่
เด็กเด็กนี้กี่เวฟวะสี่
ห้าป่ะสี่
สุดสุดแค่ อะ อันนี้บวกห้าพัน
ได้แค่สี่
เอาแวนเปิด
เพราะว่าเอามาเจต้าลุกได้แค่เหลีย
แวนตี้เคาน์เตอร์บัสบายสามใบหนึ่งสอง ไม่บายดิ โซชาโซบาสสามใบ แล้วก็ไอตัวพวกนี้ไปบาย
ไม่ได้ไม่ได้ได้ด้วย
ไว้นี่ก็ได้ ไม่ได้ได้ด้วย อันนี้มันขึ้นช้ากิฟฟอน ได้รีไทายตัว
เออ
แล้วแถวหน้าบวกห้าพัน
งานเข้าแล้ว
แค่หมื่นแปดสองหมื่นหนึ่งสามสองหมื่นหก
ยังไม่มีคิ
สองสองหกไม่มีขีดสองได้เฉยๆนี่อืมฟอนต์
หนูกาด โอ้อุอีอูอีอาเป็นหมื่นห้า
อืม
ไปเลย
เสร็จแล้ว
อ๋ออ๋อไม่มี อะแต่มีเช็คก่อน
อืม
เทมเพลตวะ
เมื่อกี่ใบมือห้าใบ
มีห้าใบ
อันนี้สามหมื่นตีนู่น
กูว่าอะไร
กูเครียดเลย กูโคตรเครียดเลย
ในเมื่อเราช้าเราก็ต้องให้เขาช้าด้วย
เหี้ย
อะอันนี้ตีแวนหมื่นแปดสองหมื่นแปดสามหมื่นสาม
โนกะ
พันเลย
โอ้ย ตัวดึกไปอืมมีเพอด้วยพอโดนตัดเวฟอีก ย่ำแย่ว่ะ
อืมในแค่นั้นแหละ
ได้แค่นั้นเหรอสิบสามแวน
เฮ้ยสองหมื่นแปด
เฮ้ย เฮ้ยน้ำมันอะไรกันเนี่ย
จั่ว สองแปด
โอเวอร์
โออะสองได้ปะ
อืม ขอโอเวอร์
สองได้โอ อืม
วินไดโนเทเกอร์ ฟอนต์
เฮ้ย
หนึ่ง
เลโบเดส
ล่วงไปซะพี่เกมไปถึงก้นนรกเลโวเดส
เฮ้ยทำไมเป็นตัวเนี้ยล่ะ
เออ
ทิ้งมือสองใบเพื่อบวกสองได้
เรโวฟอร์มไกด์บอกว่าถ้าแวนอีกฝั่งเป็นเกรดสามทิ้งมือหนึ่งใบ
เอ๊ะ
บวกพลังหนึ่งหมื่นบวกไดเป็นหนึ่งแต่ว่าผมขอใช้เทคของตัวฐานก่อน
มันปรับมันปรับได้เป็นหนึ่ง
อืม
มันบอกว่าจะปรับไดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบั๊กเหมือนเซโกน่านั่นเองนะครับ อืม ส่วนเทคฐานโซบัสหนึ่ง โดดมาช่องแถวหลัง แล้วก็เทคกัตทิ้งมือหนึ่งใบ
บวกมือบวกหนึ่งได้เหี้ย
เออบวกหมื่น
สองได้เลยเหรอ
เป็นทวินไดอ้าวงงแล้วสิ ไม่มีใครเขาใส่กันหรอกมีกูนี่แหละใส่อะไปพี่สามหมื่นสามสองได
สองได้เชียว
ใช่
ปล่อยเลย
ชี้ๆไป
ลงไปซะ
ฟอนต์
เฮ้ย ฟอนต์ทำไม่คิดอยู่ไหน
โอ้อีกจิตเพิ่งมา
ดาเมจเช็คเป็นมือ
ใบเนี้ยพี่น้องมอนคอไม่ได้ สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสาม
ครับห้าม normal
ห้ามน้องมอนคอ
ปล่อย
เอ้ย
ไบโคสเตพา
ได้เป็น Skyfall Arms Debut
ไบโคสเตพาเก็บไปแล้วแหละ
เรฟอร์มไปบายจบเชิญ
อืม
ผ่านละ
เข้าเธอจั่วหนึ่ง Energy
นี่แหละ
ปุ๊บ
กูโดน ใส่กัดมาทำไม
เข้า
กูโดนอย่างนี้แหละ กูต้องใส่กัด
เข้า main phase อะ
ใส่ลูกล่างอะ ยกเว้นเซต
main phase ไม่ ไม่ ride
ไม่เปิดโซน่าอะไรด้วยวะ
persona มัน persona ใน
อ๋
main
อ
จั่ว persona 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 อยู่นี่ persona ไร
แข่งใจไว้ โคชิบะไรกะ ต้องรอดดิวะ
เทคตัวนี้ครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เอา trigger สองใบเข้า soul
สู้กับสีม่วงไม่เคยหายใจได้เต็มท้องเลย
อีกสองใบเข้า soul แล้วก็มันจะบวกห้าพัน
อืม
จะทำไมมันเริ่มมีนั่นอยู่แล้ว
แล้วก็ใช้คิฟอนอะ soul blast หนึ่ง
อืม อืม
เอเนจีบาร์สาม
อืม
เอาเอามาเจต้า หรือว่าคริเฮ้ยล้างเก่าด้วย
ไม่ใช่ร่างร่างมา
ล้างมา
ทำไมกองเขาบางแล้ววะ
รีขนาดนั้น
แล้วก็
โอ้โห
คอหนึ่งตัวเกรดไม่เกินแวน สิ่งที่เราจะครอก็คือ หมาเบนหมาเทคบอกว่าเอามือเข้าโซและจั่ว
ยุบยับ ยุบยับ
โซและจั่วหนึ่งโอ้ใช่ได้แล้วบวกห้าพันเช็คแบบอ้าวเช็คชัวร์สบาร่าบายคิติคอนทิกเกอร์ครับ บวกหมื่น
ดูหลุมหน่อยเขาไม่ออกเลยนี่หว่าฟอนต์หูอะไรมันจะไม่ออกขนาดนั้นวะ ถามจริงเหอะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ ที่ออกมาสามใบละสามใบกว่าในแดมมา ขออนุญาตดูหน่อย
อืมมือใบหนึ่ง
ฮิวฮิวตกไปสองโห ยังมีคิให้ต้องลุ้น
สองหมื่นสามหมื่นแปดเอ้ยสองสองหมื่นแปด
มันลุกได้แน่ ตีอย่างนั้น
ใช่ละมั้งน่าจะใช่แหละ
เอาฟอนต์ไปอื้อบวกห้าพัน
อืมนี่แวนตีสกิลก่อนเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งบายสามตัว
โยโร่เดียววะ
สเตล่าคิแล้วก็ไมสเตล่า
เฮ้ย ก็มาทำไม vanguard ทำไม vanguard
รีไทายตัวหนึ่ง
เฮ้ย โอ
ลุกตัวหนึ่ง
้
แล้วบวกห้าพัน
ดีทายดีเซซีฟเราทิ้งว่ะ มันอ่านว่าอะไรวะ ลืมชื่อดีเทคทีฟอะไรสักอย่าง
ไอ้แบทเทิลแอคอะไรสักอย่าง
เออ
บวกคีบวกได้
ไปได้ทุกเด็กนะฮะเทเกีย ลูฮัน
หนึ่งสอง
ต้องในในช่วงเบรกเบรกพี่
สามหนึ่งสามหก
เหรอ
อืม
สามหกเองสามได้
คำสิงกาดู
โอ้ย เช็คเช็คคิปอนเช็คก็เช็คฮิลทิกเกอร์ฮิลได้มีเมด
บอบู
หนานี่
พลัง
โอ้โหไม่เหลืออะไรแล้ว
ข้างนี้
แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ไม่มีพีจี อันนี้สองสามสี่หมื่นสาม
อันนี้ฮิวบวกคีมันบวก power ด้วยเหรอวะ เพราะ vanguard ไปสองคีอะถ้าปาฮิวไปเทคมันบอกว่าอะไรวะ
หึ
อืมอยู่ไหน
ฮิวเทคอะฮิวเทคกันคีอะมันบอก
มันบอกว่าต้องต้องบวกคีตัวที่แบบเพิ่มคีย์มาไม่ได้จากผลของ trigger อะ
ก็อันนี้ไม่ได้บวกจาก trigger ไงมัน
อันนี้ได้
น่าจะได้
มันก็
อันนี้ได้
น่าจะได้
บวกใช่ไหม
ปลาได้
ปาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ปลาอะไรก็ได้ ปลาตรงนี้
เท่าไหร่
ปลาใส่ตัวนั้น
อ๋อ ต้องปาใส่ตัวที่มีนั่นด้วย
ถูก
อืม
โอ้ my god กลับไปใส่คีวอลไลดีกว่า
มีเบล
เท่าไหร่
อ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่สาม
สี่สาม damage check critical trigger vanguard บวกหนึ่ง
แย่จังหนึ่งสองสามสี่สี่แปด
ยี่สามสามสามขอสองหมื่นปะ
สี่แปดขอสองหมื่นอ่ะขอสองหมื่น
ฟอนเทค ใช่ไหม
ถ้าสองหมื่นมันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่สามอันนี้สี่สี่แปด
สี่สาม ขอสามหมื่น
ขอสองห้าขอเออขอขอสามหมื่น
ใช่ปะวะเราเรียน
กาดู
เฮ้ย
ลองเถอะ
จะถึงแล้ว
โอเค
ไม่ว่าอะไร มันบอกเดี๋ยวมาร้านก็แพ้กันแล้ว
ผ่านเลย
สแตนด์ดอ
แล้วมันแพ้กันเราไปในร้าน
เออ ไปด้วยกัน
เดี๋ยวมันก็ไปมั้ง
ไปด้วยกัน
ใครนำเนี่ย
จงไปวินเพอร์โซนาไรเออ
โอ้ยพี่แม็กไม่ต้องคิดเยอะแล้วคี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 ใส่พี่เกมเดี๋ยวเขาก็แพ้
มากันแดดนั่นเอง
ก็เชียร์คีคีใส่พี่เกมพี่เกมไม่แพ้ไง
อืม
ถ้าพี่เกมเขาไม่พิการอะจะดูมือชัดๆเลย นี่ให้กำลังใจนะ พลังบวกเชิงลบสุดๆเลยเมื่อกี้
พลัง
มือกี่ใบ
คำ
บวกเชิง
พี่เกม
คำเยี่ยมอะพลังบุกเชิงลบไป
เก้าใบ
ก็พลังบวก
เชิงลบ
ก็เนี่ยพลังบวกเชิงลบสุดๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยบอกแล้วพลังบวกเชิงลบ
เฮ้ย
คุณจะมาโยนเกมใส่คลิปแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมไม่ได้โยนเกม ผมทำในสิ่งที่ผมต้องทำ
มัน final turn แล้วไง มีหลุมใช่ไหม
มีดิ
อ่า
กองอย่างนี้
อ๋อเขามี
มันต้องไปละสิบแปด
เขาบวกสอง
อีจิโต
สี่ห้าหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดหมื่นแปด vanguard
หมื่นแปด
สองหมื่นแปดมี persona ด้วย
สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด
เออ ใช่ถูกต้อง ขี้เกียจวางแล้วงง
มี persona ด้วยเหรอโอ้ยมี persona ด้วยว่ะ
แน่นอน
เฮ้ยพี่เกมเขามีการหวั่นไหวสั่นกลัวแล้ว
สองเจ็ดเหรอ
สองเจ็ดนะ ขอหมื่นห้า
จังหวะนี้เลยพี่แม็ก
จังหวะนี้แหละ
ไอเนี่ยเสพได้ เพราะมีคีกับกับไบโค ไอกับกับออกมาเจต้าเสพหมื่นหนึ่งหมื่นห้า
เด็กแกนที่ต้องมีอะไรอย่างนี้ตลอดกูไม่เข้าใจเหมือนกันยี่สิบสามแวน
ยี่สามเนี่ย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยขี้นะพี่นะ ปล่อยแล้วคิดที่เลย
อืม
เออแอร์มันตกพอดีไอ้ายลืมเทคทันไหมเนี่ย
อันนี้
อ่ะยัสโซบวกพลัง
จะโซ บวกสองพันเนี่ย
สองพัน
มีปะมีดี
เจตีสองหมื่น
เออ
บวกต้องสองพันละ
น่ากลัว น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ถือว่าเป็นการสั่นตัวสั่นสู้เลย
เออ
ดีกว่า
มันแรงนะเนี่ยแรงนะ
สองเท่าไหร่นะ
จริงจริงจริง
สองสามเฉยๆ
จากสองหมื่นแปดไปสามหมื่นอะ
สองสามเฉย
เดี๋ยวพูด
จริง
พูดสักกูเศร้าแทนเลยเหี้ย
มันแรงมัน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 ปัดอะไรสักอย่างได้เลยนะ
ปั่นอะไรสักอย่าง
ๆสาม
ปั่นน้ำ
ไม่รู้ปัดเออไม่รู้ปัดอะไรต้องปัดอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะ
สาม สามสามหนึ่งลูก
วอนัทให้มันจบ ๆ ไป
อ่ะอ่ะขอขอโอเวอร์
ขอวอนัทใช่ไหม
เฮ้ยโอเวอร์
เทคิเลอร์วะ
โอเวอร์อีกใบหนึ่ง
ฮิวทิกเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ย ยังหิว ยังจะหิวอีก
ฮิวเทมเปต
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยหนึ่งหมื่นอีกิตเนี่ย
อืมไม่ไม่ปั่นขึ้น
เออ
อืม
มึงใช้เต่าเฟือง
ล่วงไปซะ เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่หยอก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 อีกจิโต
บัตด้วย
มันสองหมื่นสาม
ลุกแล้วก็บวกสองหมื่นทั้งหมดแล้วก็
บวกหน้าสองหมื่น
บวกคิ
แต่มันมันหน้าใหม่อะ
อืม มันต้องเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์บาร์ได้ปะมาจากหลุม
เออมีหมื่นหนึ่ง
ใช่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 แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
นู่น
เคาน์เตอร์บลัสโตก็ทิ้งมือ ไปเลยเพนคิลเลอร์
เอาเอาหมื่นหนึ่ง
ปรับได
เอาหมื่นหนึ่งเอาหมื่น
ไม่ไม่ได้เจอ
อันนี้เหรอ
นั่นแหละไม่พอ
ได้อีกใบ อันนี้จะไป
เฮ้ย
บวกหมื่นจากเกอร์ไป
เฮ้ย พี่แพ็คเริ่มมีความหวังแล้วว่ะ
ฉันมีความหวัง
สองคลิกเนี่ย
สามสามสองขีหนึ่งได
สามสาม ไม่ได้เพอเนาะ
เพอ
เพอเพอ
เอาเพอมาด้วยสิ
เผลอด้วย
เออ
อีกทีก็ได้
พีจีก็ได้
พีจีก็ได้
ก็ได้
ไม่เต็มใจใช้ด้วย
วอนัทวอนัทเอ้ย ไม่มาอีก
ก็มีพีจีนะ
ฝั่งไหนแรงกว่าวะสี่
อันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ทำ
เอ้
สาม
สาม
ยหกหกหมื่นสามอันเนี้ย
หกหมื่นสามเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นฝั่งนี้ต้องมากกว่าถูกปะ
หึ
อ่าสองหมื่น
อันอันนี้สาม
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอืมหกหมื่นเท่ากันอันนั้นหกหมื่นสามอันนี้หกหมื่น
อันนี้หกสามอันนี้หกหมื่น
อันนี้อะไร
เอาหกหมื่นไปก่อน
อืม
หกหมื่นไปก่อน
ต่างกัน
เขาปล่อยอยู่แล้วมีสามแดม
ปล่อย
ฉันทำอะไรลงไปช่างมันเถอะเออ
เมื่อกี่ใบอ่ะ
มือสองใบ
ปล่อย
ไลท์รีวิวจากโซ สบายโซน
ผมมันจิ้นแล้วนะ
ผ่าน
ก็คือจั่ว
ไม่ธรรมดา
โยโรโยโรโยโร
Energy Generator
การมา
ไม่ ride มา ride ใน main phase แทน
ใช่
Persona ride
ไม่ไลฟ์ตอนไลฟ์
ฉันเลือกไม่ไลท์
รับเลยครับ
สงสัยน่าจะจั่วอะไรแปลก
ใช้ออเดอร์ อะไรวะเมล็ดพันธุ์แห่งความมงคลเข้าสู่โซ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์ในความมงคล
ๆไอ้นี่ไง
ไอ้นี่ไง มังกรพฤกษา
ไอ เอ่อมังกร
มันชื่ออะไรไม่รู้
ไอพวกกิไอกิโฟกีล่า
ชื่อไทยมาก
เจงโฟกิล่าเอ้ยจีโฟกิล่า
มัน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 เขียนกันนะอะไรไม่อยู่อะไรอะไรมงคลมงคลทั้งอย่างอะ
อ่ามังกรแห่งกะไอ
ปรึกษาแห่งความมงคล
พืชพันธุ์มงคล
นี่
กล้องนะ
ร้อยสาม เอาโซบัสหนึ่ง
เนี่ยแบบเสามงกง
ไป ก็หนึ่งใบ
บรรพบุรุษของอ้วนในประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเสามงคล
เฮียไม่มีว่ะเอาคีย์ไป
เฮ้ย
หมดแล้วว่าคีอะเหลือคีเทคละ
โอ้เพิ่งสามแดม
ไกอันดานี่คือตาช่างป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
อะไรนะ
อะไรพี่
ไกอันดา
ไกอันไกอันดาไม่ใช่ไกอันดาคือไกอันดา
คือตัวไหนอะ
มันเป็นตัวที่แบบว่า เมื่อเริ่ม battle phase เอ้ยไม่ จับนอนมันในช่วง main phase ก่อน
อันนี้เอา
คอไก่กับอันดาลงช่องหลัง
trigger เข้า soul แล้วก็บวกห้าพัน
ไก่ไอตัวไอตัวอันดาเอ้ยไอตัวไก่อะมันเป็นมังกรที่บอกว่าตีจากแถวหลังได้ ส่วนไก่บอกว่าเอาไป boost
trigger หมด
แล้วก็ทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็เมื่อตีเสร็จเอาสอง
แวนแวนมันแวนคือตัวอะไร
ไก่อันดา
ก็คือตัวสองตัวรวมกัน
ใช่ แต่เมื่อแต่ว่าเลสมันก่อนเพื่อเอาสองใบนั้นมามาแยกร่างก่อน แล้วก็ค่อยไปรวมร่างทีหลังแล้วไปตีตีนอก turn
ก่อน ตัวนี้ว่าถ้าเรา Persona Ride ใช้เทคได้
เออ
มันเล่นยากอะมันเล่นงงมันเล่นมันเล่นแล้วสนุกแต่มันเล่นแล้วงง
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ดูดสามใบเนี้ยเข้า soul แล้วบวกพลังตามตัวที่ดูดตัวละห้าพัน
เล่นแล้วจะงงๆนิดนึง
อยู่ดีกูก็มีโซใช้
ใช่ มีโซ
น่ารักจัง
อยู่ดีๆก็มีโซใช้
ให้ให้น้องได้เล่น
โอ้โห
มีของให้ใช้โซหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้ตา
มี
เจ็ดเก้าร้อยเลยว่ะ
ตาช่าง
เยอะแยะพิงคิลเลอร์
ตาช่าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ถึงว่าในมือเราอะมีของพวกนั้นหรือเปล่า
ลิขิตตาช่างมันชื่อเอาเอาคลีลิบ้า
เฮอ
อ๋อ
เก่งนะ ถ้าเทียบจริงๆอ่ะพลังมัน overspec มากแต่ข้อเสีย
เอาเอาอันนี้ไปก่อน
เท่าไหร่
ข้อเดียวเลย
สองหมื่นห้า
over ชาร์จ over
สองหมื่นห้าขอเท่าไหร่วะ
ขอหมื่นดีเอ้ยขอขอหมื่นห้าเฮ้ย
ต้องมีให้ใช้
เอ้ย
อืม
คำสิงกาดู
ใช้คิวก่อนก็ได้
โอเค ให้ให้ใช้ skill ก่อนก็ได้เนาะ
ลืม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 
รีบไงรีบรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือโดนเตะเข้าโซนหมดเลยเหรอ
ใช่
ก็บอกแล้วแบบก็ก็ถึงได้ถามว่าเรามีของให้ใช้โซหรือเปล่า
อะ
ไม่มี
ตัวนี้ลุก
นอกจากเป็นคิลเลอร์
ขอโทษที่เป็นเด็กไทย
ไม่
แต่มันใจมันปาไปแล้ว
สามได้สองคีอันนี้อันนี้บอกว่าถ้าโดนลุกแล้วในใบโซนอะมีคีสี่ใบบวกหนึ่งคี
ใจ
ถูก
นั่นเลย
อ่านั่นแหละก็
เหนียวสตองไอ้สัตว์
บวกหนึ่งคี
คอนขนง
ที่มันแรง
แล้วค่อยย้ายไป
ควยคงควย
อ่าอ่าขนมควยคงควรคอย
อ๋อ
อ่าสาม
พนมทวย
คงควรคอย
คี
ควรคอย
เออเอ้ยเอาเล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 ย
พลังฝั่งนี้
มือมือเท่าไหร่
เอาเลยเพราะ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 เขาเหลือแต่คีแล้วในกองอะ
เท่าไหร่ มือเท่าไหร่
มือศูนย์
ไม่มี
โอ้โห
เอาเหอะ
หมดแล้ว
ตกวอลนัทสักใบหนึ่งให้มันรู้ๆแล้วรู้รอดไป
ประโยคเด็ด
เอาบวกหมื่น
โอ้โห
บอก
บวกหมื่นมาเลยบวกหมื่นมา
วอลนัท
สอง
คนเราอะ
บอกแล้วประโยคเด็ด
บวกหมื่นมาเอาไว้เนี่ย ไว้เนี่ยไว้
นี่ไงสามหมื่นห้าแล้ว
อ่าโอเคโอเค
ตกโอเวอร์ชนะ
ฮิวผมเอาไปสองใบเอง
อ่าตีตีสี่คิ
เอาเอาใบนี้ก่อน
อ่าอ่าอีนี่บุลลี่ อันนี้บุลลี่นะอันนี้ก็
อ่ะตีก่อนตีก่อน
เดี๋ยวดูโบนัสนะคอยดู
โอ้โหโดน over จบเลย
โอ้เนี่ยโอเวอร์โดน
นี่สี่คิ
ขอสามฮิว
แล้วก็หนึ่งโอเวอร์
เอ้ย ไม่หนึ่งแดมขอสองฮิว ถูกปะต้องขอสองฮิว
ไม่สี่คีนะ
สี่คิ
สี่ฮิวเอ้ยไม่รอดแล้วล่ะ
ปฏิหารย์จุติกีเชเกียวโค
สวิปตาย
อิง